สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับ CBR 500 นะครับ คันนี้เป็นปี 2021 เลยนะครับ เพิ่งบินลงมาเลยนะครับ ที่ร้านเลยดูมีปีกด้วย ยางเพิ่งเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ ดูนะครับ เจ้าของเก่ารักษาดีมากนะครับ นี่ครับดูมีการ์ดแฮนด์มีก้านเบรกก้านคลัตช์นะครับ ชิลแต่งนะครับ ท่อ SC แต่งนะครับ มีกันล้มกลางนะครับ ท้ายสั้นนะครับ ไฟเลี้ยวแต่งนี่ สีใหม่ๆเลยนะครับ รถวิ่งมาเท่าไหร่ดูกัน รถวิ่งมา 15,000 โลเท่านั้นนะครับ ผมสตาร์ทเสียงเครื่องให้ฟังนะครับ เสียงเครื่องเป็นไงบ้างครับ แจ่มเลยใช่ไหมครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เข้ามาดูได้นะครับที่ VV Superbike นี่เลย มาดูได้ที่ VV Superbike นะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ